Start record แล้วคืออ๋อ ต้องเปิดที่หน้าไหนอะ YouTube เหรอ นี่หน้า record นี่หว่า แล้วเปิดที่ Google เลยโอเค มาดูภาพรวมๆกันนะครับ ว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นเยี่ยงนี้ จากอยู่ดีๆก็ทำท่าจะลงยาวๆกันเลยนี่เห็นไหมเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย31เนี่ยครับดูสิ ลงมา จากสูงสุดเลยเนี่ย การดูกราฟนะครับอันนี้ตามที่เข้าใจนะ สูงสุดก็ดูที่หัวด้านบนนี้เลยนะครับ ด้านบนเนี่ยอันนี้วิธีง่ายเลย49739นะครับ ก็ไล่ลงมาเนี่ยก็ลงมาก็เมาส์มาชี้ตรงนี้ก็จะเป็นโลไหมฮะอยู่ด้านบน46780เนี่ยเห็นไหมฮะ46780ตรงนี้ นี่เห็น ไหมครับเห็นชัดเนาะ แล้วก็อยู่ในเส้นเนี่ยสบายสบายสบายก็ขึ้นมาบ้างนิดหน่อยไม่เยอะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลงอีกครับ ลงต่อมาอีก จนวันที่1เมื่อวานในวันที่1เริ่มต้นศักราชเดือนใหม่ของกันยา เวลาประมาณ4 โมง 5 โมงลง เสร็จแล้วขึ้น มาเสร็จ นี่นะครับจุด เปลี่ยนตัวดูสิดูแท่งเขาดิปื๊ดกี่แท่งแล้วครับพี่1 2 3 4 5 5แท่งขึ้นไปเลย ว้าว ยินดีด้วยนะครับสำหรับสาย long นะครับ สาย short ที่ short ไว้ช่วงนี้ ง้อยเลยตามมาเลยเนี่ย เพราะ คิดว่ามันจะลงต่อเห็นไหม กราฟมันบอกว่าลงลงลง สาย short ก็ short เลยครับเรียบร้อย เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ช่วยกันหาคำตอบหน่อยเนาะว่าเกิดยังไงนี่ เราก็ยังไม่เข้าใจกราฟเนาะ ก็ดูตามที่เข้าใจอ่ะ ก็เข้าใจประมาณนี้ก็ short มันก็ ขึ้นเลยสิ ริ้วริ้วเลยเนี่ย เริ่มจากนี่ครับ ต่ำๆเลยเนี่ย47643ครับดูสิ ขึ้นสูงสุดเลยอ่ะ489อ่ะครับ1,000อะครับ1,000กว่าจุด ในเวลาที่3 ทุ่มถึง6 ทุ่ม2 ชั่วโมงครับ1,000กว่าจุด ถามว่าขึ้นแบบเนี้ย มันยังไม่จบอีกครับมันก็ยังเอาเบรกแล้วก็ลงมาอีกให้ดีใจเนาะ ช่วงตีไหนตี 3เห็นไหมลงมาฮะ กะว่าลงละ แล้วก็ไปต่อไปอีกครับนู่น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 49จะ50แล้วนะครับ50,000ละ จุดเบรกมีไหม อ้าว 50,000 มาเห็นไหมครับ เห็น 499 แล้วสำหรับสายรองนะครับ ยิ้มแป้นเลยแหละตอนนี้ สาย short ล่ะ โอ้โห ย้อนกลับไป 49 กับ 4 4 7 4 2,000 จุดนะครับ ก็เรียกจุดแล้วกันเนาะ ไม่รู้เรียกอะไรแล้วกัน ใหม่ๆครับ เด็กใหม่ขออภัยผิดพลาด เรียกจุด หรือเหรียญก็ไม่รู้ เราก็จุดแล้วกันเนาะ 2,000 จุด โดยประมาณนะครับ แล้วก็ลงมา แล้วมีขึ้นบ้าง หน้าตัวนี้สูงสุดหรือยัง สูงสุดไหมเอ่ย ไปดูที่ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกำลังขึ้น ถ้ารูปแบบเนี้ย มีทิศทางว่า เจองูขึ้นแล้วก็โค้งตัวลงมาวืดตามที่เข้าใจเนาะ ตามที่เข้าใจนะครับ ตามที่เข้าใจในส่วนตัวนะครับ เส้นทางของกราฟ ถ้าอยู่ล่างใต้ EMA 50 ก็ถือว่าลง ถ้าอยู่สูงสุดสูงกว่า EMA 50 ก็ขึ้น ขึ้นเสร็จตอนนี้มีการโค้งตัวนะครับ ถ้าดูตัวนี้มันจะโค้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หล่นตุ๊บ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 มา อยู่ หล่นแถวนี้ละมั้ง ถ้าหล่นมา ยังไม่หล่นก็ขึ้นไปแล้วกัน ขึ้นไปให้สุดแล้วกัน แล้วค่อยลงมาเนาะ ครับผม ก็ ค่อยๆพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้เราเข้าใจกราฟประมาณนี้ตามนี้ แท่งเทียนนี้ก็ 1 2 3 ก็ดูไป หลายๆท่านเข้าใจแล้วก็ inbox เข้ามาพิมพ์บอกเลยนะครับเนาะ เราเด็กใหม่ เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ ก็เรียนรู้ได้ระดับหนึ่งมั้ง หรือไม่เข้าใจเลยก็เป็นไปได้ หรือเข้าใจก็เป็นไปได้ ตอนนี้ค่า RSI นะครับ RSI เขาก็อยู่สูงแล้ว สูงถึง 80 ละ ทุกตัว นี่ก็ 80 นี่อยู่ข้างล่างอยู่ ถามว่าถ้าสภาวะปกติ หมายว่าเขาอยู่เส้นแนวนี้ เส้นแนวนี้หมายความว่าเส้น 49,000 ถึง 48,000 40,000 เนี่ยประมาณ 1,100 อ่ะ ถ้า RSI สูงเนี่ย ก็คือให้ short ลงได้ หรือถ้า RSI ต่ำกว่า 30 หรือ 40 เนี่ย ก็เป็นตัว long นะครับ ได้ ณ สภาวะปกตินะครับ แต่สภาวะไม่ปกติก็เหมือนอย่างตัวนี้ไง อย่าขึ้นก็ขึ้นปื๊ดตรงเนี้ย นี่คือสภาวะไม่ปกติ ณ ตอนนี้ที่เราพอคิดแบบนี้ ถ้าท่านเข้าใจว่าปกติแบบไหน หรือมันมีกราฟแบบไหนก็ขอแบบชี้จุดหน่อยนะครับ ส่งมาในช่องนี้ได้เลย จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถือว่าแนะนำกันไปนะครับเนาะ อย่างเราก็เข้าใจตามนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟัง ปัญหาอะไรที่เราเข้าใจแล้วไม่เข้าใจ บางทีไปดูวิดีโอหลายๆท่านมามันก็ จับใจความได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับต้องขออภัย ขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านที่แนะนำในช่อง YouTube นะครับ เราก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังต่อไปแล้วกันเนาะ ว่าเป็นวิทยาทานนะครับมันมีขึ้นและมีลง แล้วก็เสมอตัวนี่คือ sideway sideway ฮะศัพท์ของเขาพูดเนาะ ขึ้นและลง ในแท่งเทียน50 50ถ้าแบบนี้แท่งเทียนแบบนี้ก็ถือว่าลง ลงเสร็จก็มาต่อต่อเสร็จก็มีแรงซื้อขึ้นมา แรงซื้อขึ้นมาก็มีแรงขายแรงขายขึ้นมาเท่ากันเท่ากันเท่ากันเอาเท่ากันเสร็จอ้าวแรงซื้อมานี้แทบแท่งเทียน2อันนี้เทียบชนะเอาเสมอตัว เส้นสีเขียวเนี่ยครับตืดเนี่ยเสมอกันนะไม่เสมอครับมีแรงซื้อ มาต่อแล้วครับ แรงขายมาแล้ว ตืดๆมากมากมาก เทียบ3แท่งมาบวกกันปุ๊บก็แรงขายเยอะกว่าก็ลงมาสิลงมาเสร็จ แรงซื้อ1 2 3 4เทียบยังไม่ขึ้นยังไม่เท่า ไม่เท่าเพราะว่าแรงขายเยอะก็ลง ลงเสร็จเอาแรงขายถูกต้องลงมาเสร็จ แรงขายเยอะเยอะเยอะตอนนี้แรงซื้อเข้ามาแล้วครับกลับตัวนะครับ ศัพท์อะไรยังเรียกไม่ถูกเนาะก็เอาเป็นว่า มาเริ่มกลับตัวนะตรงนี้1 2มีแรงซื้อบ้างแรงขายบ้าง3 4ต่อเลยนะครับทุกๆแท่งเท่าๆหมดเลย ต่ออีก เราดูแท่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นไหมโชคดีไหม เกิดขึ้นไหมดูหน้าตอนนี้ II มันสูงละ ก็เป็นไปได้ที่จะลง ลงลงลง เป็นไปได้เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ ลงใช่ไหม ดู1ชั่วโมงสี่ นี่ไงแท่งสีเขียวน้อยกว่า แท่งสีแดง สีแดงก็คือสายช็อตนะครับขาลงเขียวคือขึ้นนะครับดูง่ายๆเนาะ ก็ ดูกันตรงนี้ EMA 50 มาโค้ง โค้งขึ้นเหรอ โค้งขึ้น อยู่ เขาโค้งขึ้นครับ โอ้ขึ้นเร็วขึ้นแรงเลยนะ1ชั่วโมงเนี่ย ถ้าชั่วโมงโค้งขึ้นนี่ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์เนาะ ที่จะต้องจำ คำถาม ช่วง1ชั่วโมงโค้งขึ้นแบบนี้ก็คือขึ้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขึ้นตอนไหน เพราะอยู่ระหว่างเนี่ยมันครึ่งทางหมดเลยเนี่ยดูไม่ออก ดูไม่ออกมาออกก็คือตอนนี้ขึ้นไปแล้ว นั่นน่ะสิ ใครรู้บอกด้วย เอาแบบง่ายๆนะครับเนาะ ง่ายๆเนี่ยจุดเนี้ยมันขึ้นยังไง อยากรู้ ขอแบบง่ายๆแบบไม่เอาวิชาการเยอะครับ ก็จะได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจะได้มาเล่าสู่กันฟังต่อไปหลายๆท่านนะครับเนาะผมอยากเอาศัพท์ง่ายๆที่เข้าใจง่ายๆกันเนาะ ก็ยินดีด้วยสำหรับสายรองนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นยาวเลย สาย short ก็พิจารณานะครับว่า โดดหรือตั้งรับรอ โดดเจ็บไหม ดอยสูงไหม อินทนนท์หรือดอยอะไร ดอยสุเทพ สูงไหม ถ้าสูงก็พิจารณาเอา รอ เพราะเขาขึ้นได้แล้วเขาก็ลงได้ รอแบบไหนล่ะ นี่ครับ ขึ้นได้ก็ลงได้ ลงดูสิครับ ขาลงก็มี ลงก็มี ลงก็มี ขึ้นก็มี แต่ก็คือสำคัญอยู่ที่ลิควิดนะครับ อย่าลืมดูลิควิดตัวเองด้วยนะครับ เติมไม่เติม เพิ่มไม่เพิ่ม พร้อมไหม พร้อมไหม เอา พิจารณาเอา ไม่พร้อมก็วัดดวงไป นักรบย่อมมีบาดแผล เข้าสู่สนามรบแล้ว บางครั้งถอยก็ได้ ไม่ถอยก็ได้ ถอยแล้วตั้งรับก็ดี หรือสู้ไปจนตัวตายก็ได้นะครับ มันมีความเสี่ยงทั้งสองด้านเลย ตอนนี้ดูที่ดูตอนเนี้ย ในความคิดส่วนตัวคาดว่าเริ่มจะลงละ 1 ชั่วโมง สูง 4 ชั่วโมงสูง 1 วันสูง สูงหมด การแปรผัน 1 นาทีแปรผันไหม นาทีชี้ลง 15 นาทีชี้ลง 1 ชั่วโมงลง พิจารณาดูนะครับ หน้าตัวนี้ EP ที่ 3 เล่าสู่กันฟัง ชาวดอย สู้ๆนะครับ ชาวดอยสู้ๆ สายรองก็ดีใจด้วยนะครับ เก็บเกี่ยวนะครับ พิจารณาเก็บเอาเนาะ ได้ก็เก็บเอา ไม่เก็บก็ระวังจะดอยนะ ระวังจะดอยนะ ถ้าไม่เก็บก็ระวังจะดอยนะ โอเค แล้วพบกันกับ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ